สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปชมงานแก้จมูกกันนะครับที่เคยเสริมมาแล้วนะฮะประมาณสักสองปีแต่มีปัญหาเรื่องแกนจมูกเนี่ยนะครับที่มีการเคลื่อนเพราะว่าเป็นการวางซิลิโคนเนี่ยที่ไม่ถูกชั้นนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่าผลลัพธ์ออกมาแล้วเนี่ยแก้ไขได้ขนาดไหนนะครับแล้วก็ปัญหาที่เขากังวลเนี่ยนะครับโอเคขึ้นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ถ้าหมอประเมินนะหมอรู้สึกว่าซิลิโคนมัน มันซับไปฝั่งนู้นนะรู้สึกไหมฮะเดี๋ยวหมอขอตรวจนิดนึงนะครับขออนุญาตนะครับพี่
มันทำให้หน้าเบี้ยวด้วยหรือเปล่าคะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวหมอตรวจให้นะฮะ อ๋อใช่ครับอันนี้คือซิลิโคนลอยนะครับเดี๋ยวพี่หญิงดูกระจกนะเนี่ยฮะเห็นไหมครับแค่เราจับนิดนึง นะครับเนี่ยครับแค่จับนิดนึงเนี่ยซิลิโคนจะมีการเคลื่อนนะฮะเห็นไหมฮะเนี่ยพี่พี่หญิงพี่หญิงลองจับนะครับแค่เราใช้นิ้วนิดนึงฮะมันจะมีการเด้งไปเด้งมา
ค่ะ ค่ะ
แบบนี้เขาเรียกว่าซิลิโคนเนี่ยมันลอยนะฮะก็คือมันมาอยู่ในชั้นที่ไม่ถูกต้องนั่นเองนะครับวันนี้เราก็ต้องแก้ไขให้อยู่ในชั้นที่ถูกที่นะครับให้ถูกให้ถูกต้องด้วยนะครับก็คืออยู่ใต้เยื่อหุ้มกระดูกนั่นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พอมันไม่อยู่ใต้เยื่อหุ้มกระดูกแล้วเนี่ยนะครับซิลิโคนมันก็จะดูเด้งไปฝั่งหนึ่งนะครับมันเลยทำให้ใบหน้าของพี่เนี่ยดูคดไปอีกฝั่งด้วยนะฮะวันนี้ก็ต้องแก้ไขทำให้มันดูตรงขึ้นแหละนะครับเดี๋ยวเงยหน้าขึ้นนิดนึงครับก็เราจะทำให้ตรงนี้ครับนะฮะที่มันเฉไปฝั่งนู้นนะพี่เห็นไหมตรงนี้นะครับเราจะให้มันซิลิโคนเนี่ยมันอยู่มันอยู่ตรงกึ่งกลางมากขึ้นนะครับโอเคส่วนที่เรื่องเป็นขอบเป็นแท่งก็จะจัดการแก้ไขให้ด้วยนะครับ
ค่ะ
เป็นไงครับเมื่อกี้น่ากลัวมากเท่าที่เราคิดไว้ไหมครับ
ไม่ค่ะไม่น่ากลัวเลยชิว
โอเคครับติดตามมานานหรือยังครับผม
ๆประมาณสองอาทิตย์อะค่ะ
สองอาทิตย์เองเหรอครับ
ใช
<laughs> โอ่เคครับผมนะฮะวันนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าปัญหาที่พี่เขากังวลเนี่ยคืออะไรบ้างเพราะวันนี้บอกได้เลยว่าปัญหาที่พี่หญิงกังวลส่วนใหญ่อะนะครับด้านข้างอะเฉยๆแต่สิ่งที่กังวลอันดับหนึ่งอะคือหน้าตรงถูกต้องไหมฮะเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่าหน้าตรงของพี่เขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้เป็นหน้าตรงของพี่หญิงนะฮะนะครับเนี่ยอันนี้คือเป็นความกังวลของเขาเลยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าเวลาพี่เขามองมองหน้าพี่เขาหน้าตรงนะครับจะเห็นว่าปลายจมูกนะครับสันจมูก
ใช่ค่ะ
ปากคางเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในระนาบเดียวกันนะครับซึ่งตัวคนไข้เองอ่ะก็เข้าใจว่าเอ๊ะจมูกฉันอาจจะตรงก็ได้แต่หน้าฉันเบี้ยวหรือเปล่านึกออกไหมฮะนะครับแต่วันนี้พี่หมอก็ได้ทำการตรวจประเมินนะครับเรื่องโครงสร้างจมูกนะครับก็พบว่าโครงสร้างโครงสร้างจมูกนะฮะของพี่หญิงเนี่ยนะครับมีการเอนเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับดังนั้นเนี่ยโครงสร้างจมูกที่ตรวจพบเนี่ยนะครับมันไม่ได้เอียงมากจนทำให้เกิดภาพอย่างที่เห็นนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับวันนี้ ซิลิโคนที่มันไปกองด้านขวานะครับมันเกิดจากสาเหตุที่วางซิลิโคนเนี่ยนะครับไม่ถูกชั้นนั่นเองนะครับปกติแล้วซิลิโคนเนี่ยนะครับถ้าวางถูกต้องเนี่ยมันจะอยู่ใต้เยื่อหุ้มกระดูกนะฮะซิลิโคนก่อนผ่าตัดเนี่ยมันจะมีลักษณะที่ดูกลิ้งไปกลิ้งมานะครับเหมือนที่เพื่อนๆได้เห็นในวิดีโอนะครับ วันนี้นะครับพอเราจัดการตรงนี้แกนจมูกจะตรงไหมนะครับปลายจะสวยขึ้นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับนี่ครับอันนี้คือหลังผ่าตัดทันทีนะครับเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมว่าตอนนี้มีอาการบวมอยู่นะครับมีอาการบวมด้านตรงนี้นะครับด้านขวาด้านซ้ายแต่สิ่งที่พบเห็นเลยก็คือว่าแกนจมูกเนี่ยอยู่ตรงกึ่งกลางพอดีเป๊ะเลยนะครับนะฮะไม่มีการเคลื่อนไปทางไหนทางหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คกันนิดนึงนะครับว่าอาการเคลื่อนดังกล่าวเนี่ยยังมีอยู่หรือเปล่านะครับขออนุญาตนะครับ นี่ครับขนาดเราจับเนี่ยนะฮะจะไม่มีการเคลื่อนเลยถ้าเพื่อนๆเห็นก่อนที่เราจะผ่าตัดนะฮะตอนนั้นนะพี่หมอพอสัมผัสบริเวณซิลิโคนเนี่ยซิลิโคนมันจะกลิ้งไปกลิ้งมาพี่หญิงพอจำได้ใช่ไหมฮะ
จำได้ค่ะ
แล้วมันก็จะไปเอนไปทางด้านขวานะครับแต่ตอนเนี้ยซิลิโคนอยู่ตรงกึ่งกลางพอดีเป๊ะแล้วนะครับแต่ว่าสิ่งที่ยังเห็นอยู่ก็คือมีอาการบวมเพราะว่าผังผืดที่เกิดขึ้นนะฮะค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าพี่หญิงเนี่ยผ่าตัดมาประมาณสักสามปีกว่าได้แล้วเนาะถูกต้องไหมครับนะฮะวันนี้ก็ได้รับการแก้ไขแล้วนะครับให้วางซิลิโคนให้ถูกชั้นนะครับก็จะไม่มีการเคลื่อนไปไหนนะครับวันนี้ก็นอนตะแคงได้เลยนะฮะเห็นไหมครับว่าจะไม่มีขอบให้เห็นนะฮะเพราะว่าเราเนี่ยเราวางแนบติดกระดูกเลยนะฮะส่วนปลายจมูกเนี่ยมีความสวยงามมากขึ้นครับเพราะว่าปลายจมูกอันเดิมเนี่ยจะมีการเอนไปทางฝั่งขวาแต่ตอนเนี้ยปลายจมูกเห็นไหมฮะกับแนวของแกนเนี่ยนะครับอยู่ในระนาบเดียวกันนะครับอยู่ในแกนเดียวกันนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่มีการเอียงอย่างแน่นอนนะครับโอเคดูจมูกก็ไม่เห็นชัดครับแล้วก็ปลายมีหยดน้ำที่สวยงามมากดังนั้นเนี่ยพอทุกอย่างเข้าที่นะครับพออาการบวมด้านขวาด้านซ้ายเข้าที่มันก็จะดูเป็นทรงที่ดูละมุนแล้วก็เป็นธรรมชาติมากๆเลยนะครับนะฮะอันนี้เป็นด้านขวานะครับเป็นด้านจมูกด้านขวาของของพี่หญิงนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าซิลิโคนเนี่ยนะครับที่วางไม่ถูกชั้นมันก็กลิ้งมาทางด้านขวาแล้วก็ทำให้เห็นเป็นขอบแล้วก็เป็นแท่งอย่างชัดเจนนะฮะดูไม่เป็นธรรมชาติเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าหลังจากที่เราแก้ไขแล้วเนี่ยการวางซิลิโคนให้ถูกต้องแล้วก็เหลาให้พอดีนะครับเป็นการคำนวณการเหลาให้รับกับบริเวณหน้าผากแล้วก็บริเวณปากเนี่ยออกมาแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับปลายจมูกของพี่นะครับดูสวยขึ้นนะครับเห็นไหมฮะปลายจมูกของพี่หญิงดูสวยขึ้นแล้วก็ไม่มีเป็นแท่งให้เห็นแล้วนะครับเห็นไหมฮะตัวนี้หายไปหมดเลยนะฮะแต่ก่อนจะเป็นแท่งนะฮะเป็นแท่งแบบนูนๆขึ้นมาตอนนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับแต่อาการบวมเนี่ยบอกได้เลยว่าเยอะนิดหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นงานแก้แต่อยากจะให้เห็นจริงๆครับว่าหลังผ่าตัดทันทีเนี่ยนะครับเราแก้ไขได้ดีขนาดไหนนะครับเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปชมอีกฝั่งหนึ่งนะครับอันนี้เป็นอีกฝั่งหนึ่งของพี่หญิงนะครับนะฮะอันนี้ก็เป็นด้านซ้ายนะครับด้านซ้ายของพี่หญิงนะครับหลังแก้ทันทีนะครับนะฮะเห็นไหมครับว่าตอนเนี้ยทรงจมูกก็ดูละมุนมากมีอาการบวมแถมมานิดหน่อยนะฮะเดี๋ยวเราไปชมภาพก่อนผ่าตัดกันนิดนึงครับผมนี่ครับอันนี้ปลายจมูกอันเดิมของพี่หญิงนะฮะเห็นไหมครับว่าซิลิโคนเนี่ยมันเอ็นไปทางฝั่งขวา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะฮะส่วนด้านซ้ายเนี่ยก็ขาดเยอะเลยนะฮะเลยทำให้มันดูทู่แล้วก็ดูไม่มีมิติ วันนี้ทำการแต่งปลายจมูกครับนะฮะแล้วก็รองด้วยกระดูกสังเคราะห์ด้วยนะครับเต็มที่เลยนะฮะแล้วก็ เหลาซิลิโคนนะครับให้รับกับใบหน้าของพี่หญิงนั่นเองนะครับให้เป็น slope นะครับมีส่วนเว้าส่วนโค้ง ให้ดูหวานแล้วก็ให้ดูโหงวเฮ้งดี เพราะว่าพี่หญิงเนี่ยทำธุรกิจนะฮะดังนั้นเนี่ยธุรกิจที่ดีก็ต้องเริ่มจากโหงวเฮ้งที่ดีนะครับเนาะบอกได้เลยว่า สวยแล้วก็ดูแพงนะครับเดี๋ยวไปชมกันนะครับหลังจากที่เราแก้ไขแล้วนะครับปลายจมูกของพี่หญิงเนี่ยนะครับมีความสวยงามมากขึ้น มุมที่ได้นะครับระหว่างตรงปากแล้วก็จมูกเนี่ยทำมุมเป็นมุม เก้าสิบ องศานั่นเองนะครับที่เขาเรียกว่า nasolabial angle นะครับส่วนบริเวณตรงโคนจมูกเห็นไหมครับไอ้ตรงนี้คืออาการบวมนะครับเนี่ยอาการบวมเห็นไหมอาการบวม แต่เวลาพี่หญิงลูบไปเห็นไหมครับไม่มีสะดุดเลยพี่หญิงลองลูบนะครับ พี่หญิงลองลูบดูนะครับ มีสะดุดไหม
ไม่
ไม่มีนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกเลยนะฮะว่า เทคนิคที่เราวางซิลิโคนให้ถูกชั้นเนี่ยนะครับผลที่ได้เนี่ยมันก็จะออกมาดูเนียนและก็ดูเป็นธรรมชาติที่สำคัญนะครับ ก็เราก็ไม่ต้องกังวลนะฮะว่าหลังทำเนี่ยจะต้องนอนคอแข็งให้ปวดคอเพราะวันนี้เราสามารถที่จะนอนตะแคงได้นะครับ
อืม
แล้วก็ใส่แว่นได้ด้วยนะครับ มีอะไรประทับใจที่สุดสำหรับคลินิกเรานะครับ
อืมชอบเทคนิคการทำของหมอนะคะ
ครับผม
แล้วก็ชอบอ่านทุกรีวิวอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคะมีแต่คนบอกว่าสวยสวยสวยก็เลยชอบแล้วก็ถูกใจตรงที่ใส่แว่นได้นอนตะแคงได้ อืมค่ะ
แสดงว่าที่เดิมเนี่ยก็คือหลังทำก็คือ
ไม่ได้
ไม่ได้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่
ขนาดไม่ได้ก็ยังมีการตะแคงก็ยังมีการเอียงไปทางฝั่งขวานะฮะถูกต้องไหมฮะ แต่วันนี้บอกได้เลยครับว่าแกนจมูกทุกอย่างเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่มันสมควรจะอยู่
ค่ะ
แล้วก็สามารถนอนตะแคงได้นะครับ ไม่มีการเคลื่อนอีกอย่างแน่นอนนะครับ ไม่มีการเคลื่อนให้พี่ลำลำบากใจ ไม่มีการเคลื่อนที่ทำให้พี่ไม่สบายใจนะฮะ
อืม
โอเค จริงๆแล้วเนี่ยเจ็บมากไหมครับ เพราะว่ามีคำถามว่าส่วนใหญ่เนี่ยพี่หมอเนี่ยสัมภาษณ์แต่งานเสริมใหม่ บอกว่าไม่เจ็บทั้งนั้นเลย แต่งานแก้ล่ะครับ เจ็บหรือเปล่า
ไม่นะคะชิลๆจะมีตื่นเต้นบ้างนิดหน่อย
เหรอครับผมตื่นเต้นช่วงไหนที่สุดครับผม
อืมช่วงน่าจะเป็นช่วงที่หมอ เหลาหรือว่าอะไร
เหลากระดูกปรับฐานนะครับ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็เอาพวกผังผืดออกมาใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
อาจจะจินตนาการไปนิดนึงนะฮะเพราะว่า
ใช่จินตนาการ
เพราะว่าบางคนบอกว่าดูหนังไซไฟเยอะดูหนังสยองขวัญเยอะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันเนี่ยเหมือนแบบกำลังขึ้นเขียงอะไรหรือเปล่า <laughs> แต่จริงๆแล้วไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดถูกต้องไหมครับนะฮะอันนี้ก็จะเป็นรีวิวนะครับสำหรับเคสที่เคยเสริมมาแล้ว
ค่ะ
แล้วก็มีปัญหาเรื่องซิลิโคนเนี่ยนะครับที่มันคลอนที่มันโคลงเคลงเนื่องจากการวางซิลิโคนเนี่ยไม่ถูกชั้นนั่นเองนะครับวันนี้ก็ได้รับการแก้ไขแล้วนะครับด้วยการเหลาซิลิโคนนะครับให้รับกับใบหน้า แล้วก็วางซิลิโคนเนี่ยให้ถูกชั้นก็คืออยู่ใต้เยื่อหุ้มกระดูกแนบกระดูกนั่นเองนะครับก็บอกได้เลยว่า ปลอดภัยยาวๆ แล้วก็สวยเนียนแล้วก็ดูแพงแน่นอนนะครับ วันนี้ขอบคุณพี่หญิงมากๆเลยนะครับ ที่เป็นเกียรติให้พี่หมอเนี่ยได้สัมภาษณ์ผ่านวิดีโอนี้นะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ สวยมากๆเลยครับ